โอ้โหกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับผมเช่นเคยโอเล่ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม นอนราบเอาชีวิตรอด นอนราบ นอนราบสู้ผีนอนราบสู้ผีแปลกๆนะชื่อ เอาเป็นว่ามันก็เขียนตรงๆว่าเอาชีวิตรอด เราสามารถเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน เป็นเกมคล้ายๆนอนสู้ผีนั่นแหละครับ เราสามารถ จะเล่นได้ทั้งหมดคือ5ตา แล้วก็ นี่คือ จะเป็นอมตะพูดง่ายๆคือ เราจะเล่นได้ทั้งหมดคือ5ครั้งนะครับ ถ้าหากเราตายนะ เราจะต้อง มันจะน่าจะขึ้นอยู่นะ แต่หากว่าเรามาดูโฆษณานี้ เราจะเป็นแบบ เล่นได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเข้าใจใช่ไหมครับ งั้นมาเข้าเรื่องกัน ตอนนี้ระบบได้อัปเดตขึ้นมาก็คือระบบผีนะ เพิ่งอัปเดตวันที่ 7 ผ่านๆมานี่เอง เป็นระบบผีที่ผมยังไม่ได้เล่น ผมมาลองเล่น ฝั่งเดียวกันดีกว่านะ เป็นฝั่งเดียวที่แบบเนี้ย นับว่าดีนะ ระบบ ปิด ขั้นตอนแรกเข้าไปในบ้านปิดประตูแล้วก็เข้านอนแค่นั้น เหมือนจอจะดับนะ ผีมาแล้ว นี่คือปีศาจ เบาเสียงแป๊บ เป็นเกมออกแบบง่ายๆ แต่จริงๆเขาน่าจะสอนเล่นหน่อยๆก็น่าจะดีนะ ผมว่าทำระบบแบบสอนเล่นอะ เราต้องอัพประตูเตียง ป้อม คือผมแนะนำนะ อย่าให้ผีไปเติมเลือด มันจะอืดขึ้นถึง 2 เท่า เราต้องยิงให้ตายเลย ไม่งั้นจะเป็นปัญหานะครับเนี่ย เห็นเปล่า เราต้องยิงให้ตายเลย อย่าให้มันไปเติมเลือดเด็ดขาด มันจะเป็นปัญหาภาระของเรายิ่งใหญ่เลย ขั้นตอนที่2คืออัพเตียง ตอนนี้เงินจะคูณ2ทุกๆครั้งที่เราอัพเตียงนะ ระบบมีเพิ่มเงินด้วยนะ เงิน100กับคูณ2เราสามารถดูโฆษณาให้เขาได้นะ หรือเราจะทำระบบอีกแบบหนึ่งก็ได้เนี่ย ประตูใกล้จะแตกเราก็อัพเลือดมันก็จะเด้งขึ้นทันทีเลยนะ มันหนีไปได้ ก็คือมันจะอึดขึ้นอ่ะ เข้าใจใช่ไหมว่าเลือดมันเหมือนจะอึดขึ้นเลย ผมถึงไม่อยากให้มันหนีไป ดูนะ ทุกคนเห็นเปล่าครับ มันตีแรงมาก คุณแพ้มารวัด เดี๋ยวมันเป็นมารเหรอ เราสามารถคืนชีพได้นะ แต่เราต้องใช้เน็ต ก็ทำนองนั้นแหละ เป็นเกมที่คล้ายๆกันอะ แล้วกลืนกินฝันเหรอ เป็นเกมที่ก็ผมว่าสนุกดีอยู่นะ แต่เหมือนระบบเขาเพิ่งเปิดตัวใหม่ใหม่ๆสดๆร้อนๆได้ไม่กี่อาทิตย์นี้เองครับ ก็มันอาจจะมีจอดำปิ๊บๆหน่อยๆคุณเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ ระบบเพิ่งอัพมาเมื่อวานนี้เองนะ น่าจะช่วงเย็นๆแล้วมั้ง ก็เอาไว้เล่นวันหลังนะ เดี๋ยว ก็เป็นเราจะต้อง เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นฝั่งผีนะ ก็เหมือนจะเป็นบั๊กนิดน้อย นิดนิดนิดหน่อยๆครับ นิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิด เอาเป็นว่าผีมันเกิดเท่าๆกับคนเลยอะ ปัญหานะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน